โอเค
พี่บุ๋ม
อย่างที่
ตอนนี้ flash sale set มาแล้ว
เสี่ยปุ๊พาเพลิน ขอเสนอคลิปใหม่ประจำวัน
ค่ะที่เป็น
อย่าเพิ่ง flash sale เซ็ต
เซตชุด
flash sale พี่ก่อน เดี๋ยวนะ ทุกคนอยากได้สำลีอ่ะทุกคนอยากได้สำลีทำ
อยากอยาก
flash sale สำลีให้นะ เอาไปใช้กับ
เดี๋ยวของนี้
สัตว์เลี้ยงได้ เอาไปใช้กับลูกก็ได้ เอาไปใช้กับน้องก็ได้ เอาไปใช้กับตัวเองก็ได้นะครับเช็ดเครื่องสำอางดี
พี่ปูอยากได้พี่ปูจะซื้อ
แล้วตัวตัวสำลีเขาอ่ะ เป็นฝ้ายธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์บริสุทธิ์นุ่มอ่อนโยนนะครับ ไม่มีกาว รับรองว่าไม่แพ้ครับ แล้วก็ฆ่าเชื้อมาแล้ว เดี๋ยวเราปักสำลีให้หน่อย
เราต้องถอยไปอีกไหมล่ะพี่พีจะได้มีรูไปเดินข้างหน้า
จะจะบอกว่า
หรือเอาโต๊ะถอยพี่พีดึงโต๊ะอีกฝั่งหนึ่ง
จะบอก จะบอกว่าถ้าใครกดกระดาษไปแล้วอะครับกดกระดาษไปแล้วอะ
อ่ะโอเค
จ่ายเงินให้ด้วยนะครับ
ใจใจใจ
จ่ายเงินให้ด้วยนะ
ใจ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  ใจใจ
อ่ะเราปักเราปักสำลีเดี๋ยวจะปักสำลีให้นะ คนที่มีทิชชู่อ่ะ
ใจใจใจ
จ่ายเงินก่อนที่ราคาจะเด้งนะครับ ใครที่มีทิชชู่เปียกอะครับ
พี่กันไหมตรงนี้อ่ะน้องนอนพี่อยู่เป็นเพื่อนเออ
อันที่เป็นสีสีใช่ไหมคะ
ไม่อันอัน
อันเล็ก
เขาชอบไหมอ่ะเอาไหมไปไว้บ้านสักอันไหม
นี้ตะกร้าไหนต้องลองถาม เดี๋ยวพี่ไปเอาสายชาร์จคอมแป๊บนึงนะ
เอาไหมคะ
ได้ได้
เอาไปไว้บ้านสักอันไหมคะ
ตะกร้าที่ปักหมุดตอนนี้เนาะ
ป้าบุ๋มต้องสั่งให้แล้วแหละ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะ
คะ
ป้าบุ๋มต้องสั่ง
คะเป็นสำลีรีดผ้าสิบสามใช่
เรื่องอะไรเนี่ย
มันไม่ถนัด
ชอบหมา
อ่ะเดี๋ยวป้าสั่งให้อันหนึ่งน้องบอกให้คนจ่ายตังค์ก่อนหันไปยิ้มหวานก่อนมีเธอยิ้มหวาน
เป็นอันนี้นะจ๊ะ
โอ้ ยิ้มหวานอีกทีค่ะ
ยิ้มหวานค่ะยิ้มหวานเดี๋ยวป้าซื้อตัวนี้ให้ตัวหนึ่งแล้วยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
เอาหวานกว่านี้ได้ไหมหวานกว่านี้อีกเอาหวานหวานอีกแล้วโอ้
สอนได้ด้วยอ่ะ
มีเธอตะกร้าไหนคะ มีเธอตะกร้าไหนคะ สำลีแผ่นใหญ่ดีจริงค่ะ confirm อ่าตอนนี้สำลีที่จัด
ป้าต้องให้หนุนแล้วนะลูกอันเนี้ย เมื่อกี้
flash sale นะคะ ปักหมุดให้อยู่ตอนนี้นะคะ จาก สามร้อยสิบสอง บาทเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ จะเป็นรุ่นนี้นะ
ว้าว
เก้าสิบ กรัมนะคะ
ใจใจ
เป็นสำลีแผ่นใหญ่นะทุกคนเป็นสำลีแผ่นใหญ่
อันนี้ใจใจใจค่ะ ใจใจ อันนั้นนะอ่ะใจใจ
นี่เป็นแบบนี้
ปกติสำลีแผ่นใหญ่ราคาสูงนะคะ
ใจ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 
แล้วคือนุ่มมากนะนุ่มมาก
จริงครับ
คือเราสามารถแบบเช็ดหน้าเช็ดเครื่องสำอางได้แล้วก็แผ่นใหญ่แบบนี้เหมาะกับเด็ก
เลย
flash sale แล้วใช่ไหม
แบบที่เช็ดก้นมาก
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่
เพราะว่า ป้ายทีเดียวคือ พอสองทีคือจบแผ่นใหญ่แบบนี้
ร้อยแปดสิบบาทคือได้อันนี้ไปสี่ห่อนะคะในราคาร้อยแปดสิบบาท
เดี๋ยวนะพี่ปูหารให้เพราะว่าคิดพี่ปูไปขอมาเอง ร้อยแปดสิบหารสี่ตกแค่สี่สิบห้า
นุ่มมาก
ฮะอ่ะแบบนี้เดี๋ยว
ฮะ
สี่สิบห้าบาท
เดี๋ยวสี่สิบห้า
สี่สิบ
ใช่
จริงๆ
ห้าหนูกดดีกว่าหนูกดละ
พี่ปูไปขอกด
กดไปแล้วอ่ะ
รอ
สี่สิบห้าบาท
กดเพิ่ม
หนูกด
พี่ปูซื้อเลยเพราะว่า
ยังไงก็ได้ใช้
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะได้สี่ห่อนะคะ
เช็ดเครื่องสำอางตลอดทุกวันเลย
ร้อยแปดสิบได้สี่ห่อใหญ่จะบ้า
แบบนี้ไปสี่ห่อ
แล้วมันเป็นสำลีออร์แกนิกเนาะ
ใช่
ยังไงก็ต้องซื้อ
ใช่
อย่างที่บอกว่าราคาที่ขอ flash sale มาให้เนี่ยราคาดีมากแต่เราจะไม่เวียนนะครับ
กดเลย
สี่สิบห้าบาทคุ้มมากใช่
อันนี้ ใช้กับลูกก็ได้ใช้กับเด็กก็ได้เนาะ
ต้องบังข้างบน
กดและกดก่อน
ที่อยู่ระวังที่อยู่
พี่ปูก็กดแล้วกดสองแพ็คเลย กดสองเซต
เออ หนูซื้อด้วย
เพราะราคาดีจริง
ก็เอาไว้เช็คเครื่องสำอางก็ได้เพราะว่าสำลีเขาอ่ะอย่างที่บอกครับมันเป็นสำลีแบบออร์แกนิกเนาะก็คือ
จ่าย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 
ถุงละสี่สิบห้าบาทเองเหรอ
แม่คือไว้เช็ดเครื่องสำอางสุด
ใช่ค่ะ
ถูกมากเลยนะ
กดและจ่ายตังค์
เยอะมาก
เดี๋ยว
จบ
อ่ะ
ขอดูก่อน
ให้ดูด้านข้าง เยอะมาก
มันมี
จ่ายจ่าย
เป็นขนาดอย่างนี้นะคะ ใจใจใจ
คือขนาดสามคูณสี่เนาะสามคูณสี่
ใช่ ใจใจใจ
เก้าสิบกรัม
ใช่ค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทคือได้ไปเลยสี่แพ็คแบบนี้นะคะ
เก้าสิบกรัม ไม่ไม่เป็นขุยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกอะว่ามันใช้กับเด็กเนาะเขาก็เลยดูเรื่องไอ้พวกเหมือนกับ sensitive skin อะเราจะไม่แพ้
พี่พี เราฉีกมาให้เราฉีกออกมา
แน่ๆครับแล้วก็ไม่เป็นขุยแล้วก็ตัวสำลีเนี่ย
อันนี้ถ้ามันเปียกมันจะมันมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะถ้าเราถ้ามัน
มาจากธรรมชาติเลยแล้ว ไม่ ไม่มีกาวเนาะ
เขาอัดใช่ไหมคะ
ใช่เขาอัดมาซึ่งไม่ไม่มีกาวก็ไม่ต้องกลัวที่ว่าเราจะแพ้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
จะแพ้จะอะไร เขาตั้งใจฟังน้องพีทขายของมาก
แล้วสำลีหนา แล้วสำลีหนามากใช่ไหมใช่ไหมคะ
นุ่มด้วย
อ่ะถือไว้ก่อนช่วยขายก่อน
นุ่มด้วย
เดี๋ยว
นุ่ม
ราคาดีจริง
ถุงละสี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะสี่สิบห้าบาท
กดแล้วแต่กดแล้วดู
อืม
กดแล้วพี่ปู
เลิศ
อันเนี้ยทุกคนเอาไปใช้ได้เลยนะ
เดียวก่อน
ใช่จริงๆไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบคุณแม่ก็ใช้ได้
ใช่เดี๋ยวเราไปเช็ดเครื่องสำอาง
เราไม่มีอันไหนได้แกะเลย
เราจะไปเช็ดเครื่องสำอางนี่กดแล้วให้ดูเลย กดจริง
เนี่ยเราก็
เออ
ซื้อจริง
คือก็คือถุงเขาอะ
หนูเป็นคนอีกคนหนึ่งที่กดแล้วเรียบร้อย
เป็นถุงซิปนะเป็นถุงซิปก็คือเก็บได้เลยสี่ถุงเนี่ยเหลือแค่ร้อยแปดสิบบาทถ้ามีคูปองอะถูกกว่านี้อีกนะมีใครมีคูปองไหม
ใช่ค่ะ แปดสิบบาท อันนี้คือ flash sale แบบราคาดีมากนะคะทุกคน
อ่ะ
จ่ายจ่ายจ่าย
นี่ข้างในเป็นงี้ครับคือจริงๆอ่ะ seal packaging อะไรก็ดีอยู่แล้วแบบที่บอกเนาะแล้วก็
ตะกร้าขึ้นฮอตแล้วค่ะ
อันนี้เป็นเป็น Japan Quality เนาะก็คือไม่ต้องกลัวว่าเราจะแพ้ครับใช้สำลีดีๆเนี่ยเช็ดหน้าคือใช้กับลูกได้ด้วยแต่ข้อดีของมันคือมันแผ่นใหญ่มากมันแผ่นใหญ่มากแล้วราคาคือสี่สิบห้าบาทนะครับ
สั่งแล้วค่ะคุ้มมากใช่ค่ะ
เขามี เขามี allergy test จากที่ไหนเนี่ยจาก Japan อะ
ผมบอกว่าโดนมีเธอตกจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่แล้วก็โรงงานเขามี ไอ เอส โอ ครบนะครับอย่างที่บอกว่ามันเป็นของที่ใช้กับเด็ก
หนูหนู
ซึ่งยิ่งถ้าเป็นผู้ใหญ่ใช้ยิ่งมั่นใจได้ว่าเราไม่แพ้แน่นอนนะตัวนี้จริงๆแล้วก็ไม่วนนะครับไม่วนอย่างที่บอก
อืม
อ่ะหืม
ทำไม
ไม่อุ้มแน่ๆเลย
เราหมดแล้วเราหมดเลยนะคะราคาดีแบบนี้นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทได้สี่ห่อ
ตอนแรกเท่าไหร่
ตกห่อละสี่สิบห้าบาท
ปกติเท่าไหร่นะครับ
เจ็ดสิบแปด
ปกติเจ็ดสิบแปดบาทเหลือสี่สิบห้าบาทเนาะ
ลดไปเยอะมาก
เขาบอกว่าเอาบิวมาไลด้วย
ดูมีเธอนอน
อาจารย์
เดี๋ยวนะใครกดจ่ายตังค์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไม่ได้ของนะ
เพื่อนๆคะถ้าจบจากไลฟ์นี้ไปแล้วว่าเขาจะไม่ได้ทิ้งราคา flash sale แบบนี้ให้แล้วนะคะก็คือราคาพิเศษแบบนี้มีแค่ในไลฟ์พี่บุ๋มเท่านั้นนะ
หลับหลับหลับ หลับก่อนนอนก่อน
ใช่ จะได้แค่ในไลน์นี้นะคะ
ใช่ค่ะ
จ่ายจ่ายโอ้อา
จ่ายจ่ายจ่าย อ่า
ทุกคนเห็นแก่มีเธอนะครับจ่ายเงินให้ด้วยนะ
จ่ายจ่ายจ่าย ซื้อแล้วค่ะ เพื่อมีเธอและป้าบุ๋ม ขอบคุณนะคะ
เธอเห็นเหมือนฉันไม่ทำงานฉันจับมีเธอเมื่อยมากนะตรงเนี้ย
มีเธอ
พี่พี
แบบต้องจับไว้แน่นๆนะตอนนี้คือทุก
ป้ายที่ อีกอันหนึ่ง
จริง
โซน
อ่ะอันนี้ลดไปพันหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอ่ะได้ได้เดี๋ยวขายให้นะใจเย็น
ใช่
หรือว่าให้พ่อมาขายเนี่ยให้พ่อมาอุ้ม
นะ เราจะขายยกเซ็ตจัดไว้ก่อนเลยจ่ายของให้ดูหน่อยว่ามันได้อะไรบ้าง
ไม่มีของครบ
มันจะได้คุยกันง่ายๆแต่ว่า
แต่ว่ามันได้เยอะ
เราไม่เวียนนะแบบที่บอกครับทิชชู่เปียกใครมีในตะกร้าสำลีใครมีในตะกร้าพอเราลงปุ๊บอะราคามันจะเด้งนะครับจ่ายเงินให้หน่อยนะ มีเธอบอกให้ทุกคนจ่ายเงินหน่อยไป
อยากให้อุ้ม
จะมาหาอย่างเดียวเลยเอา
ซบซบ
อืม แอบมองแอบมองพี่บุ๋มด้วยเมื่อกี้แอบมอง
จริง
มี
จ่ายจ่ายจ่าย
มีเธอบอกจ่ายจ่ายแล้วนะคะ พี่พี่ หนักหนูแบบเนี่ย
เมื่อยมาก สำลีแผ่นใหญ่ ราคาวันนี้ดีมากแม่คือมันใช้เครื่องสำอางได้ดีจริงๆนะคะแผ่นใหญ่แบบนี้มันง่ายสมมติว่าเรากลับมาเราเงี้ยเราเนี่ย
ทำไมน่ารักขนาดนี้เนี่ย
ปืบปืบปืบคือมันเสร็จกับแผ่นเล็กที่
จ่ายจ่ายจ่าย
เนาะ มันแค่เนี้ยกว่าจะเช็ดอะแล้วมันเล็กกว่านี้ด้วยสำลีแผ่นปกติมันแค่ประมาณอย่างนี้ด้วยซ้ำที่เช็ดอะดูดิดูวิธีการเช็ดนะเช็ดไปอย่างนี้แต่อันเนี้ยที่หยอกหยอกพี่
จ่ายจ่าย ใช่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 อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยดีลูกดี ดึงดึงดึงใช่ใช่
มีเธอไม่ป้าเจ็บเดี๋ยวป้าดึงกลับนะลูกนะ
พี่เธอไม่มีผมค่ะ
เอาไหมคะ
เอาดูดูดูเขาชอบใหญ่เลยเขาชอบเลย
สะใจอะไรอ่ะป้าดึงกลับได้ไหม ป้าดึงกลับได้ไหม อย่าให้ผมขึ้นเมื่อไหร่นะเดี๋ยวป้าหวีหวีให้จะรีบขึ้นเร็วๆอันนี้เช็ดเลยพี่แล้วดูดิมันปืบเนี้ย
เก่งมากเลยลูก เก่งมากเลยดึงอีกดึงอีก
คือมันแบบ เศษหนึ่งส่วนสี่ของใบหน้ามันจะประหยัดเวลาโอ้ยโห มันประหยัดเวลาเรามากนึกออกไหมคะแล้วราคา flash sale ให้ตอนนี้ใครจะเอาพี่พีเดี๋ยวแกล้งหนูสิคะ
โอ้พี่อะ เขาไม่ได้ทำ
โอ๊ยผมขาดเลย
ใช่ค่ะตะกร้าหมีจะได้หมอนหมีไปด้วยนะคะไอ้ตะกร้าที่หนึ่งจะได้หมอนหมีไปด้วยนะคะสิบคนแรก
เขาไม่ได้ทำอะไรหนูเลยนะ คนทำอยู่นี่นะ นี่คือคนร้ายตัวจริง
อ๋อถ้าได้นี่ใช่ไหม
สิบคนแรกตอนนี้มี
ไม่รับแล้ว
ตะกร้าหนึ่ง
flash sale ใช่พี่ไก่กดไหม
อุ้ยตะกร้าหนึ่ง ตะกร้าหนึ่ง
อะไร
ตะกร้าหนึ่ง
คือของ
อะไร
ดูดูดูรักหนูไง
มีเธออยากมีผม
เอาใครทำดีต่อใครทำดีต่อมีเธออยากฟัง
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม